เมืองแห่งการพัฒนา คู่คุณภาพชีวิตที่ดี ในวิถีเศรษฐกิจพอเพียง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ บูรณาการความร่วมมือกับสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ จัดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน การพัฒนาศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่ เป็น Young Smart Farmer ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนให้กลุ่มอาชีพต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นายชัยสิริสุภรักษ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ มอบหมายให้นายดำรงทองศรี ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าว โดยมีกิจกรรมการฝึกอบรมภาคทฤษฎี บรรยายเรื่อง เทคนิคการเขียนสตอรี่บอร์ด และการตัดต่อคลิปวิดีโอ เพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์สินค้า และมีกิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ระดับจังหวัด มีการสรุปและประเมินผลการฝึกอบรม พร้อมทั้งประเมินคุณสมบัติของเกษตรกรรุ่นใหม่ หลังการฝึกอบรม ผ่านระบบสารสนเทศเกษตรกรปราดเปรื่อง จากนั้นมีกิจกรรมการศึกษาดูงานนอกสถานที่ที่จังหวัดระยอง และจังหวัดชลบุรีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองแล้วนะคะ
และที่ศึกษาดูงานที่แรกเราจะพามากันที่สวนยายดาเจ๊บุญชื่นนะคะ ซึ่งสวนที่นี่ได้รับรางวัลการันตี ได้รับรางวัล Thailand Tourism Directory รางวัลดีเด่น ประเภทแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ ด้านในจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย
บา ย ที่นี่สวนยายดาเจ๊บุญชื่น ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ เป็นสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตร อยู่บนเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่ เจ้าของสวนคือคุณบุญชื่นโพแก้ว หรือเจ๊บุญชื่นนั่นเองค่ะ ได้นำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ภายในสวน ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก และสวนนี้ปลูกไว้แบบรกรุงรังค่ะ แต่ได้สตางค์ทุกต้นค่ะ
ส่วนใบส่วนยอดต่างๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระวานนะคะ อันนี้จะเป็นต้นกระวานค่ะ อันนี้ว่าแปรรูปเป็นอาหาร กระวานนี่ถ้าเขาจะปลูกบนที่ราบสูง มันก็จะออกดอกนะคะ ซึ่งไม้ธรรมชาติมันจะอยู่อยู่ยากนะ แต่ที่นี่อยู่ได้เพราะเรื่องความสมลงค่ะ ผัดกระวานนะคะ มีกระวานมีพริกไทยค่ะ มีใบมะกรูดเนาะอ่าส่วนผลไม้ก็จะมีมะปรางค่ะ มีมังคุด มีทุเรียน ซึ่งซึ่งเขาอยู่กันได้ก็เหมือนทางอุตรดิตถ์เนาะอยู่บนเขาเนาะ แต่ของเรามันอยู่พื้นพื้นราบค่ะ ก็ต้องมีการรดน้ำไม่งั้น มันก็จะไม่ได้ไม่ได้คุณภาพนะคะค่ะ
มังคุดถ้าจะทานให้อร่อยต้องทานอยู่ในระยะที่สี่ค่ะ
หลังจากที่เราชมสวนเงาะสวนมังคุดแล้วก็สวนทุเรียนนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมสวนสละกันต่อเลยค่ะ
Go
Let's go.
เดิน
หนูอุ้ยเต็มต้นเลย
จริงเหรอ
นี่นี่นี่แปลงสละพันธุ์สุมาลี
นี่นะคะทุกคนเห็นหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาฟังการบรรยายจากเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดระยองกันเลยนะคะ
อุตรดิตถ์เนี่ยอาจจะมีความคล้ายกันบ้างแตกต่างกันบ้างแต่ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะนำความรู้ที่ได้จากที่นี่ไปปรับใช้กับกับพื้นที่ของตัวเองนะคะเพราะว่าจังหวัดระยองกับอุตรดิตถ์อาจจะไม่เหมือนกันการทำทุเรียนก็อาจจะไม่เหมือนกันทุเรียนจากอุตรดิตถ์มาปลูกระยองกับทุเรียนระยองตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดระยองเนี่ยรณรงค์ทำเรื่องตัดทุเรียนแก่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติไปส่งล้มเนี่ยประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้เนี่ยเราเข้าร่วมโครงการกับความล้งกับทางชาวสวนเนี่ยให้ตัดทุเรียนให้ได้เปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะจะทำให้ทุเรียนเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็อร่อยโดยเฉพาะทุเรียนหมอนทองที่ตอนนี้เราทำส่งออกไปจีน
แกะออกมามันก็มันจะมีรสชาติพร้อมกันหมดอะค่ะแต่ถ้ามันแก่เกินเหมือนหมอนทองกันนะคะถ้าร้อยยี่สิบวันยังไม่ตัดนะไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิภาพรชัญญาโศก Young Smart Farmer นะคะ สิ่งที่เราได้มาศึกษาดูงานที่สวนคุณยายดานะคะ เจ๊บุญชื่นที่จังหวัดระยองในครั้งนี้นะคะ ที่เราได้รับฟังคุณยายดานะคะอาจจะเห็นได้ว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะที่เราได้ก็คือพออยู่พอกิน ทำอะไรก็แล้วแต่ให้เหมาะกับเรา สร้างอาชีพให้เหมาะกับตัวเราทำอะไรที่เหมาะกับเราแล้วเราก็อยู่อย่างเพียงพอทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือสิ่งที่เป็นความสุขทุกคนอยากมีความสุขนะคะคุณยายดาก็บอกเช่นนั้นว่าการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่คำนึงที่สุดคือความสุขนะคะแล้วเรามาวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเราก็ได้ละนะคะความสุขที่เกิดขึ้นเราก็ได้นำสิ่งเหล่านี้นำไปประยุกต์ใช้ในบริบทของบ้านเรานะคะอุตรดิตถ์ไม่ได้น้อยหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทั้งเชิงเกษตรทั้งวัฒนธรรมเรามีมากมายนะคะเรามีสามอารยธรรมที่โดดเด่นเช่นกันขอขอบคุณนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์โดยท่านชัยสิรินะคะก็หวังไว้ว่าสิ่งที่มาในทุกๆปีนะคะเราจะได้กลับมาอีกแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์จะให้งบสนับสนุนให้กับ Young Smart Farmer ได้เข้ามาอีกครั้งนะคะขอขอบคุณค่ะ
และนี่คือที่ที่สองที่เราจะมาศึกษาดูงานกันนะคะเราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองกระบอกค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าที่นี่มีผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจาก เริ่มจากสับปะรดกวนกะทิค่ะ นี่ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นกลุ่มต้นแบบของการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะจากทุเรียนมังคุดแล้วก็สับปะรดนะคะเพราะว่าที่เนี่ยมีมีโรง
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็ขอสวัสดีท่านค่ะ ดิฉันนางสาวชื่นรักษาเสานะคะหัวหน้า
มีโรงแปรรูปอยู่ด้านหลังแบบนี้ค่ะก็คือเป็นการแปรรูปผลไม้จากที่ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ
พัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดระยอง หัวเป็นน็อตหมดเลยนะเพราะว่าต้องตรวจทุเรียนอ่อนนะคะคือตอนนี้เป็นช่วงที่ใกล้จะตัดทุเรียนแล้วทุเรียนเราตัด
นี่นะคะก็จะมี สับปะรดกวนกะทิเดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนการทำอยู่ที่โรงแปรรูปด้านในนะคะ
หลายลูกเพราะฉะนั้นก่อนที่เกษตรกรจะตัดต้องนำทุเรียนมาตรวจรับสารเป็น
แล้วก็จะมีกล้วยกวนมะขามก็มีค่ะมะขาม
แรก และก็กำหนดวันตัดนะคะก็จะยุ่งนิดนึงนะคะ
นี่ค่ะ ต้องดูอันนี้
บางส่วนเนี่ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องเตรียมรับเสด็จสมเด็จพระเทพที่อ่างเก็บน้ำดอกกายศูนย์ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาการเกษตรที่สวนนะคะ
แก้วมังกรกวนค่ะ เดี๋ยวต้องซื้อไปชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง ต่อไปก็จะเป็นสับปะรดนะคะเมนูที่แปรรูปมาจากสับปะรด
ก็เลยอาจจะ ไม่มีเจ้าหน้าที่มา
ที่นี่ที่น่าสนใจก็จะมี
ร่วมต้อนรับเท่าไหร่นะคะแต่นี่เราก็ประสานมาที่อำเภอแล้วนะคะ
ชีส ชีสสับปะรด
สำหรับจังหวัดระยองเราเนี่ยนะคะมีด้วยกันแปดอำเภอนะคะอำเภอหลักๆที่ทำไม้ผลอย่างที่ท่านโซนหลังเนี่ยจะเน้นไม้ผลก็คือเงาะทุเรียน
ของโปรดน้องแอมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปชมกระบวนการขั้นตอนการผลิตกันนะคะ
มังคุดลองกองนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ อันนี้เป็นอะไรอะคะ
อันนี้เป็นสับปะรด เอามาต้มค่ะเอามาต้ม ต้มสุกแล้วก็จะตักใส่กะละมังไว้
แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือทำอะไรต่อ
ขั้นตอนคือกวนให้มันแห้งค่ะ กวนให้แห้ง
แล้วแล้วด้านหลังเป็นอะไรคะ
กล้วยกวน
อ๋อนี่เป็นกล้วยอันนั้นก็กล้วยเหมือนกัน อันนู้นล่ะคะ ด้านนู้นล่ะคะ
กล้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ในนี้ก็คือเลือกผลิตเป็นกล้วยเยอะ
เป็นกล้วยกับสับปะรด ใช่
ด้านนี้มีขนุนด้วยค่ะ หอม คือถ้าเข้ามาใกล้ๆของแต่ละ แต่ละอย่างอะค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของแต่ละชนิดนั้นๆเลย อยู่ตรงนี้ก็คือจะได้กลิ่นขนุนเลย แบบนี้คือขนุน อยู่ตรงกล้วยเราก็จะได้เป็นกลิ่นกล้วย คือกลิ่นออกชัดมาก
อย่างทุเรียนกวนอยู่ได้ อ่าหนึ่งเดือน สินค้าที่ผลิตที่นี่ไม่มีการใส่สารไม่ได้ใส่สารอะไรทุกอย่างค่ะบางตัว ว่าทำไมถึงว่าอยู่ได้แปดเดือนเนี่ยอาจจะอยู่ได้เกินกว่านั้นค่ะมหาลัยเกษตรได้ได้เอาของเราไปทำวิจัยให้
เดี๋ยวเรามาเลือกซื้อของฝากกันนะคะ นี่ขนม ชอบชอบกิน
ชอบกินขนุน
ใช่แล้ว ซื้อเลยหนึ่งอย่างแล้วก็อันนี้ด้วย อุ้ยนี่แครกเกอร์ อันนี้แครกเกอร์เห็นปะ นี่น่ารักไหม
แครกเกอร์ทุเรียน
แครกเกอร์เรียนจัดไปค่ะ ได้แล้วค่ะของฝาก เดี๋ยวเรามาชิมผลไม้แปรรูปกันนะคะ มีอะไรบ้าง อ่ะ มีอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นแก้วมังกรนะคะ แก้วมัง
อันนี้เป็นสับปะรดค่ะ สับปะรดกวนกะทิ จากแก้วมังกรก่อน น่าจะดูเป็นอะไรที่ แปลกตา มันเป็นกลิ่น กลิ่นกะทิ มันคือกลิ่นกะทิ รสชาติ
มันมีเม็ด อืม
อ๋อ มันมีเม็ดแก้วมังกรเหรอ
ไม่ใช่สิ งาเหรอ
<laughs> มันคืองาหรือมันคือเม็ดแก้วมังกร ประเด็น
คือน่าจะเป็นเม็ดแก้วมังกร <laughs>
มันเป็นรสชาติที่ มันคือรสชาติกะทิ กลิ่นหอมกะทิ แต่ด้วยความแก้วมังกรเขาไม่ได้มี มีกลิ่นมีรสอะไรขนาดนั้น
อืม
อืม ต่อไป เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อ signature signature สับปะรดสับปะรดกวนกะทิค่ะ
สับปะรด
นั่นก็คือหอมกลิ่นสับปะรดนะคะกลิ่นมันคล้ายๆเหมือนไส้ขนมขนมปี๊บที่เป็นไส้สับปะรดอ่ะ
อืมเหมือนอะไรไงที่หนูชอบกินอะ
เหมือนเลย
อะไรนะ ที่เป็นชีสอะ
ใช่ใช่แต่ก็คือ จะหอมกะทิ
อืม
สวัสดีค่ะถาปณีคงศิลป์นะคะ เป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะอำเภอเมืองตำบลน้ำริดนะคะ คือที่บ้านค่ะเป็นทำฟาร์มผึ้งอยู่แล้วค่ะ พอได้มาเรียนรู้ศูนย์นี้ก็อยากจะเอาน้ำผึ้งมาแปรรูปเป็นของทานเล่น หรือว่าลูกอมแบบ ที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะ นี้แล้วก็อยากให้จัดอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ คณิษฐาพันแพงนะคะ เป็น Young Smart Farmer ปี หกสิบเอ็ด ค่ะ ที่กลุ่มคือว่าทำมะขามนะคะ เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลไม้แปรรูปบ้านเซี่ยวค่ะทำเกี่ยวกับมะขามค่ะแปรรูปมะขามทุกชนิดค่ะ ได้มาดูกลุ่มแปรรูปที่นี่ก็จะเอาไปนำไปใช้ เพราะว่าตอนนี้ทำเกี่ยวกับมะขามกวนค่ะ
และตอนนี้นะคะ เราศึกษาดูงานกันอยู่ที่ที่สามแล้วนะคะ เป็นสวนสับปะรดของคุณลุงสุทธิที่หมายค่ะ เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาทำไร่ค่ะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ เป็นสับปะรดพันธุ์ปัตตะเวียค่ะ นายสุทธิที่หมาย เกษตรกรผู้ปลูกสับปะรด อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้รับการส่งเสริมพัฒนา จนได้รับการยกระดับเป็น Smart Farmer ที่ประสบความสำเร็จในการปลูกสับปะรด พันธุ์ทองระยอง ภายใต้มาตรฐาน จี เอ พี โดยใช้ความรู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานในสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร เกิดเป็นหลักคิด และวิธีพัฒนาที่เน้นการขับเคลื่อนการเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงการต่อยอดด้านการตลาดจนประสบความสำเร็จ ส่งผลให้ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เข้ารับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาอาชีพทำไร่
ฆ่าหญ้าแล้วก็เผาใบเราไม่เอา เพราะว่าไอ้ต้นสับปะรดกับใบเนี่ยมันจะมีปุ๋ยอยู่เยอะ ปุ๋ยที่ที่มันกินเข้าไปแล้วมันค้างอยู่ในใบอย่างเงี้ย
ที่เขาเป็นปัจจัยสำคัญก็คือรดน้ำเห็นไหมคะรดน้ำเกษตรกรดีเด่นสาขาทำไร่ปีหกสี่นะคะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
เทคโนโลยีของเขาเนี่ยที่ทำอ่ะก็คือปลูกสับปะรดกับมันสำปะหลังมาปลูกสลับกัน
หวาน คือหวานเลย
นะคะเพื่อที่จะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อก้ามปูนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังแบบ ศึกษาหาความรู้ค่ะ เพื่อที่จะแบบพัฒนาตนเองนะคะ ก็เลยเนี่ยมาเข้าโครงการ Young Smart Farmer นะคะ
ค่ะ ชื่อแนนนะคะ อยู่อำเภอบ้านโคกค่ะ เป็นเป็น Young Smart ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่บ้านทำสวนกล้วยค่ะ ก็เลยอยากจะมาศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะ นำความรู้จากโครงการนี้อะค่ะ ไปปรับใช้ในการทำเกษตรที่บ้านต่อไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ของลุงสุทธิเนาะ
ค่ะ เป็นไร่สับปะรดค่ะ
ค่ะ ก็ได้เห็นความตั้งใจของเกษตรกรนะคะ ก็ต้อง ชื่นชมคุณลุงค่ะ ที่แบบเขาแบบทำ ตั้งใจจนแบบประสบความสำเร็จนะคะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่คูโบต้าฟาร์มจังหวัดชลบุรีแล้วนะคะ
เดี๋ยวคูโบต้าฟาร์มมีนวัตกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลย
เดี๋ยวเราไปรับฟังการบรรยายกันก่อนเลยนะคะ
เข้ามาด้านในรบกวนนะลงทะเบียนให้นิดนึงนะครับ เป็นลงทะเบียนเข้าชมฟาร์มนะครับ ครับก็ก็อยากให้มาดูงานแล้วก็มีความสุขกับการดูงานในวันนี้ด้วยนะครับ แต่ว่า โซนต่างๆที่เรามีการจัดแสดงในพื้นที่ของเราเอง เราต้องมุ่งเน้นไปอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นตอนนี้เรามีน้ำดีเนาะที่ปล่อยเข้ามา แล้วก็ เราเนี่ยสามารถที่ทำนาได้ได้มีคุณภาพได้ด้วยเนาะเพราะว่าบ้านเราเองตอนนี้เวลาเราจะปลูกข้าวทีเนี่ยเราต้องไปหาเมล็ดพันธุ์จากที่อื่นมาปลูกเนาะแต่ถ้าเราเองเนี่ยสามารถรวมกลุ่มกันได้ แล้วก็สามารถที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวจำหน่ายได้เนี่ยก็ถือว่าสร้างมูลค่าให้กับเกษตรกรบ้านเราได้เป็นอย่างดีเลย นะครับ
เทคโนโลยี ไอ โอ ที เกษตรสมัยใหม่ ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนแรงงาน ช่วยให้เกิดการเกษตรที่มีความแม่นยำมากขึ้น ลดความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะเกิดจากภาวะภายนอกที่มากระทบกับเรื่องของการเพาะปลูกของเรา ด้วยความมุ่งมั่นดังกล่าวนี้ สยามคูโบต้า จึงได้รับความร่วมมือที่ดีจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ได้มาร่วมช่วยกันในการพัฒนาคูโบต้าฟาร์มแห่งนี้
ขึ้นรถรางกันค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
พืชนาเราไปดูวิธีการปลูกข้าวของคูโบต้ากันนะครับว่า
เดี๋ยวเราไปทัวร์ฟาร์มกันนะคะ
ทุกวันนี้ทางคูโบต้า ส่งเสริมอะไรบ้างนะครับ ในพื้นที่ของเรานะครับ เราก็ได้จะสังเกตได้เลยว่าไม่มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่านเลยนะครับ เราจะใช้ ในส่วนของน้ำฝนเนี่ยเป็นหลักนะครับ เป็นหลักในการ ลดพืชของเราในการปลูกพืชของเรานะครับสองร้อยสิบไร่เราก็มีพื้นที่ ขุดบ่ออยู่นะครับสามบ่อใหญ่ห้าบ่อเล็กกระจายอยู่ทั่วพื้นที่เลยนะครับ พวกปริมาณน้ำฝนทิศทางลม ความเร็วลม ความเข้มแสงและความชื้นสัมผัส พี่ๆอาจจะนึกภาพไม่
ข้าวนะครับโซนพืชไร่แล้วก็พืชสวนนะครับเดี๋ยวเชิญข้างในเลยครับเชิญเลยครับ เรายังไม่ไม่มีสายพานเรายังไม่มีสายพานในการป้อนกล้าอัตโนมัตินะครับ อ่า อันนี้ก็ทำให้เกษตรกรสามารถทำงานได้ เดี๋ยวพี่ๆบอกว่าผม อัดวิดีโอไว้หรือเปล่านะครับอ่าจริงๆไม่ได้อัดนะครับเพราะว่า และนี่ก็คือนวัตกรรมนะครับในโซนเกษตรขยำข้าวและพืชของนาครับทั้งโซนดำนาครับแล้วก็ดู การมาครั้งนี้นะผมได้กลับไปบอก
นะครับของเราตัวนี้ปลูกด้วยกันสองสายพันธุ์นะครับ เป็นนมฮอกไกโดนะครับ แล้วก็ราชินีทับทิมสยามนะครับ เดี๋ยวพี่ๆก็จะได้ชิม
นี่ครับถ้าส้มจะได้ สิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Brix ครับตัวนี้ ตัวกลางจะเป็นค่าความเป็นกรดให้รสชาติเปรี้ยว ด้านล่างจะเป็นตัวชั่งน้ำหนักนะครับ
แต่วัดเราไม่ได้นะ เราต้องเจาะเลือดนะ
ชั่งชั่งน้ำหนักได้ด้วยนะครับ เราชอบอากาศหนาวนะครับ ประมาณสิบหกองศาถึงยี่สิบห้าองศาครับยิ่งหนาวเราก็ต้องปลูกครับเพราะมีมดแดงครับแล้วมีตัวจับต้นขึ้นมาพร้อมกับตัดต้นกับหัวออกจากกันนะครับแล้วก็ลำเลียงไว้ด้านหลังของกลุ่มเกษตรกรที่เพชรบูรณ์หนองผักบุ้งนะครับ อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ หยิบอย่างอะไรชิ้นอย่างอะไรชิ้นเลยนะครับ
ปฏิทินการเพาะปลูกนะครับในของโซนแทรกเตอร์รุ่น B ก็ยังสามารถเข้าไปบำรุงแล้วก็การเผาในไร่อ้อยนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเราจะกำเนิดตารางเป็นเออเป็นตารางหมักเนาะนะครับ ซึ่งตารางของเขาเนี่ยเราจะนะครับ แบบร่องคู่นะครับ ซี ยู พี สองร้อย เอ็กซ์ นะครับ จะรวบรวม สี่ ขั้นตอนของเกษตรกรครับไว้ในเครื่องเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกร่อง
สวัสดีครับ ผมนายสถิรวิทย์ ปิ่นนาคจากสวนประดับพันไม้ครับ สำหรับการมาดูงานในครั้งนี้ครับ ก็ได้รับประโยชน์อะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับ สำหรับการมาดูงานครั้งนี้ก็จะนำไปใช้ในสวนปรับใช้ในสวน อย่างเช่นโซลาร์ฟาร์ม ระบบน้ำต่างๆเนี่ยได้ประโยชน์มากเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนพรศรีจิตเพชรนะคะ เป็นประธาน Young Smart Farmer จังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาศึกษาดูงานที่จังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีค่ะ ตั้งแต่ที่แรกที่เราได้ไปนะคะ ก็คือสวนยายดาเจ๊บุญชื่น หรือจะเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เขาทำการแปรรูปมะขาม สับปะรดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเยี่ยมชมฟาร์มการปลูกสับปะรดนะคะ ของเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศมาแล้วนะคะ และเมื่อสักครู่ค่ะเราก็ได้ไปชม คูโบต้าฟาร์มนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเหมาะกับ วาย เอส เอฟ อย่างพวกเรามากเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบสมัยเก่า แล้วก็การแปรรูป ผลผลิตทางการเกษตรต่างๆมานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการ แปรรูปหรือการบริหารงานแบบค่อนข้างเก่า แล้วเมื่อมาดูที่คูโบต้าฟาร์มค่ะ เราพบกับการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาปรับใช้ สามารถทำให้ เกษตรกรรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ยมีความรู้จากที่ว่าพ่อแม่เคยทำมาอย่างไร และปัจจุบันเขายังทำอย่างไรอยู่ และเรารุ่นใหม่อะค่ะ เราจะสามารถเอาอะไรใหม่ๆเข้ามาใช้ในฟาร์มของเรา ซึ่งถือว่าตรงนี้มีประโยชน์มากเลย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับท่านนายกชัยศิริสุพนักจินดานะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ให้โอกาสดีๆแบบนี้นะคะ กับพวกเราชาว วาย เอส เอฟ จังหวัดอุตรดิตถ์ขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ